นะคะสำหรับเต่าทะเลด้วยค่ะเอาค่ะไปกันอีกหนึ่งที่จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดลพบุรีค่ะเขาจะจัดงานอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวลพบุรีนะคะในงานก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจหลายอย่างด้วยกันค่ะ
ครับ ครับ
โดยที่ลานวัดอัมพวันตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองลพบุรีค่ะก็ได้จัดงานอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นขึ้นเพื่ออนุรักษ์สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปแล้วก็เป็นการสร้างความสามัคคีและความเข้มแข็งของชุมชนด้วยนะคะโดยมีนายธวัชชัยโสดเนียมนายอำเภอเมืองลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดในงานก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะทั้งนิทรรศการวัฒนธรรมท้องถิ่นการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นตลาดนัดวัฒนธรรมเวทีเยาวชน seubsan ภูมิปัญญาของชาวลพบุรีที่สำคัญนะคะช่วงค่ำเขาจะจัดให้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของชาวลพบุรีได้มีการจัดงานราตรีรามันด้วยการจัดแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของชาวไทยพวนอำเภอบ้านหมี่ชาวไทยเบิ้งของอำเภอพัฒนานิคมและก็ของชาวไทยรามันบางขันหมากผู้ที่เข้าร่วมงานเขาก็จะแต่งกายในชุดพื้นบ้านของแต่ละแห่งมาร่วมงานนะคะบรรยากาศก็สนุกสนานทีเดียวค่ะแม้ว่าแต่ละคนนั้นอาจจะมีชาติพันธุ์ที่ต่างกันแต่ทุกคนก็ระลึกเสมอว่าทุกคนเป็นคนไทยแล้วก็สามารถที่จะมีความรักความสามัคคีอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยแหละค่ะ